คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมจั่วหัวไปด้วยบอสโนวา นะครับผมของเพลงคืนจันทร์นะครับผมเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินเพลงคืนจันทร์ใช่ไหมครับเป็นเกากีตาร์ของวงโลโซใช่ไหมครับแต่หลายๆวงเนี่ยนำมาเล่นเป็นบอสโนวาหรือจังหวะต่างๆเลยนะครับเขาเรียกว่าการ cover เปลี่ยนจังหวะของเพลงนั่นเองนะครับผมหลายๆคนกำลังอยากจะเปลี่ยนนะครับผมเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนเป็นจังหวะนี้พอลองเล่นดูแล้วอ้าวทำไมมันดูไม่เข้ากันนะครับซึ่งมันมีเทคนิคง่ายๆเองนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูแล้วกันนะครับเทคนิคง่ายๆข้อเดียวก็คือการดูว่าเพลงต้นฉบับของเราที่เรากำลังอยากจะเปลี่ยนจังหวะเนี่ยกับจังหวะที่เราจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันมี tempo มี beat เนี่ยมีความเร็วเนี่ยใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้ามีความเร็วที่มันห่างกันเกินไปเป็นไงครับพอเวลาเปลี่ยนไปแล้วนักร้องอาจจะร้องเร็วเกินไปมันเล่นไม่ทันหรือถ้าช้าลงมาเนี่ยนักร้องอาจจะร้องยืดเกินไปนะครับไม่น่าฟังนะครับผมบางครั้งบางทีอาจจะไม่ความเร็วที่เท่ากันก็ได้นะแต่อาจจะเป็นการทบความเร็วคือร้องเหมือนเดิม เราเคยเห็นพวกรีมิกเพลงไหมครับที่เอาไปเล่นเป็นโจโจ้สามช่าอะไรเงี้ยนะครับเขาจะเป็นการทบ beat ไปเลยก็คือสมมุติยกตัวอย่างเพลงนั้นประมาณสักความเร็ว65อย่างเงี้ยเขาก็ทบเป็น130คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดเห็นไหมครับคือทบ beat ไปเลยนะครับผมแต่ร้องเหมือนเดิม ซึ่ง beat เอาตรงๆเขา beat มันอันเดียวกันนั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองไปเช็คก่อนนะเวลาจะเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยน beat อะไรพวกนี้ดูว่าความเร็วมันจะดูเข้ากันได้หรือเปล่า เราไปทำดูแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็น ความสนุกสนานในการเปลี่ยนเพลงแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนอารมณ์ให้กับผู้ฟังอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ